สบายดีพี่น้อง พอๆ กับ
พ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ช่องบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มาหาหว่านแหงมปลาคือเก่า
แม่น
พอแล้วปะลุงเอ้ย
จะติพอเลย โป๊ด โตใหญ่ มาเริ่มเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เขาคือโคตรตลอดว่ะ
จะติได้เลยพี่น้อง ป๊อดโต ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย
ยอดเลยปะลุงเอ้ย
ปลากระ
บ่าวต่ายได้ตัวน้อยพี่น้องเอ้ย ปลามีเงี่ยงพี่น้องเอ้ย
อันตราย อันตราย ตัวบ่ใหญ่ปานใด คือว่าพอได้แกงอยู่ดอกพี่น้อง เหลืองๆ เลย เอ้า
บ่าวต่ายก็เจอพี่น้อง เจอ หน้าใหญ่คักพี่น้อง
เอามา เจียวๆ พี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะได้หลายเติบ
อีกาพี่น้องเอ้ย
จัดเก็บ นี่พี่น้อง
ปลากายเลยพี่น้องเอ้ย
ปลากายอีกแล้ว ใส่พอดีพอดี เอ้า
มือกองเพิ่นเจ็บตีนพี่น้องเอ้ย
มือกอง มือกองประจำบ่อยู่
อตลอ แม่น้องแพรหมดพี่น้อง นานแม่น้องแพรได้เลยพี่น้อง โอ้ แม่น้องแพรได้ปลาใหญ่พี่น้องเอ้ย บ่ตายก็ได้พี่น้อง แต่บ่ใหญ่
คือกันพี่น้อง
แต่บ่ใหญ่ปานใด
เจออีกแล้วพี่น้อง นี่ ตัวใหญ่ๆเติบ 4 นิ้ว
ใหญ่ค่ะพี่น้องเอ้ย
แจ๋ว
ได้อีกแล้วพี่น้องปลาตอง
ต้องพี่น้อง
ตตีได้พี่น้อง ตอง อยู่ในน้องก็ลมพี่น้องเอ้ย
น้อง
ตองอีกพี่น้องบ่าวต่ายได้ปลาตอง
เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว นี่
แน่ได้อีกแล้ว
นี่
เออ
เกือบบ่ได้ปะลูกเอ้ย
ได้เลยพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นมาจากเรือตักออกในนะมันหลายคนนะ
เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว อยู่แล้วอยู่แล้วพี่น้อง ปลาคอใหญ่มาหมดแล้ว
ได้ปลาขอพี่น้องเอ้ยปลาขอหรือว่าปลาช่อนนั่นแหละ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่ ตัวใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย มัน สองแล้ว สองแต้ม เอาไว้สรุปผลงานกัน มัน ต้อง เจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
แม่น้องเปรมหมด
เฮ้ยลมขนาดเลย
<laughs> รู้พี่น้องเอ้ย
ต้องพี่น้อง
จันหนาวพี่น้องเอ้ย
ต้องพี่น้องเอ้ยหนาวหนาว อากาศหนาวหนาวเย็นเย็น
เพิ่นว่าเอาบาทสุดท้ายพี่น้องเอ้ย แม่น้องเพได้เลยพี่น้องเอ้ย ปลาตอง
ส่วนหลายพี่แต่ปลาตองพี่น้องเอ้ย เจอแล้ว เพราะว่ามันอยู่เต็มสลามใหม่เนาะ นี่พี่น้อง
ตองอีกเลยพี่น้องเอ้ย
เขาสลามใหม่ออกแล้วเขาก็หว่าน เขาหว่านเขาก็เอาสลามใหม่ออกเนาะ
ของก็ฟูไว้ในน้ำพี่น้องเอ้ย เจออีกแล้วเพิ่นว่า
อยู่นอกแฮ
เสียไปปลาเก่งพี่น้องเอ้ย ใหญ่อยู่
ใสงามๆอยู่พี่น้อง โอเค
เก่งอีกเลยพี่น้อง ปลากาพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ ใหญ่เติบเลยพี่น้อง เอ บ่าวต่ายได้ปลาเก่งน้อย ก็บ่น้อยปานใดพี่น้องเอ้ย ใหญ่เติบ
3 นิ้ว นี่แหละพี่น้อง เห็นอีกแล้ว นี่
นั่น โอ้ ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย
<laughs> แจ๋ว ส่ำ 4 นิ้ว ส่ำ 4 นิ้วเลยพี่น้อง
ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย ปลาเก่ง
ติดแล้วพี่น้อง
คักขนาด
เป่งๆเลย
บาทสุดท้าย ท้ายสุดได้บาทนี่ค่ะ บาทล่างแห
นี่ ไซส์ใหญ่ๆ นี่
โตเป่งๆเลย
<laughs> แจ๋ว ถึกหลายอยู่พี่น้อง ขาวจั๊วะ เอาปิดก่อน มาพี่ นี่พี่น้อง กระสูบตัวใหญ่ๆเลย โอ้โห มาสุดท้าย ท้ายสุดพี่น้อง
สุดยอด
ยามแลง นี่ตัวนี้ ไซส์ใหญ่เลย
โอ้
กระสูบไซส์ 5 ดาวเลยพี่น้อง เข้าของไปเลย ปลากลุ่ม หลายเติบ
หมานอยู่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวเมือฮอดเฮือนจึงสรุปผลงานเนาะบ่าวต่าย
โอเค นี่ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งผลงานนำกันมื้อนี้ อ้าว เทออกมา ปึ๊บ อื้อหือ โอ้โธ่ พี่น้องเอ้ย โพดโพปลาปลากด เฮาก็สังหารเพิ่นไปโตหนึ่ง ปลาค่อ หนาวหนาวพี่น้อง
เอามาแพ้ให้แม่ก็
นี่พี่น้อง โอ้ ปลามีแต่ตัวสวยๆงามๆเลยพี่น้อง ใสงามๆเลยเนาะ ปลาค่อมื้อนี้ก็ได้สอง ปลากดอีกหนึ่ง โอ้โห ใหญ่ๆเลยพี่น้อง ใสใหญ่ๆงามๆเลยเด้อพี่น้อง ใช่ลูก โอ้ ถือยาปลาลุงเนาะ ยาดู โห น้องแพรกะ เจ็บอยู่
ย่าง ย่างก็บ่อยากได้เลย
ไม่ใช่อ่ะ น่ะ ใส่ยาเลยเนาะ
แล้วลงเลย
จากนั้นก็แวะ นี่ปลาค่อสองเลยเด้อพี่น้อง แจ๋วแจ๋ว เฮือ แล้วก็ตัวใหญ่อีก นี่ กระสูบ แล้วก็ปลาสูดเนาะ บ้านเฮา ภาษาบ้านเฮาสิเอิ้นปลาสูด แต่ฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นปลากระสูบ นี่ โอ้โห ตัวใหญ่ใหญ่ แจ๋วแจ๋ว หลายหลาย ปลากดอีก นี่ สุดยอด เอาเรื่องออกก่อน ผลงานก็ถือว่าได้หลายขนาดเลยพี่น้อง นี่ปลาตองเขาก็ได้ปลากหลายพี่น้อง มีตัวใหญ่ๆ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง มันๆ มื้อนี้เนาะ แต่ว่ากัน มันๆ หนาวๆ พี่น้อง <laughs> เอาละ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สบายดีพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย หมาน
เอาตั้งมาใส่หำ
นี่ หั่น หั่น ปลากา ปลาตอง นี่ อุ้ย
แซ่บนะ